เอาจริงๆเบลก็ไม่ได้เหมือนอยากจะให้ออกมาเป็นกระแสหรืออะไรแต่ว่าคือเบลมั่นใจว่าแบบถ้าเบลเออทำไปกับทางแม่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะชัวร์ว่าจะถึงมือณตอนเนี้ยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออยากช่วย support ค่ะเหมือนหลายๆคนที่ก็ทำในตรงนี้เหมือนกันแบบอยู่ปิดทองหลังพระมากกว่าเบลอีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนละกันที่มีจิตใจที่เป็นกุศลแล้วก็อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบลเห็นยังไงบ้างแก๊งคุณพ่อคุณแม่พอสเอยแอร์เอยอุ้มลูกมามันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเหรอคะ
กับเด็กน้อย
เบลเห็นของพี่แอร์คนเดียวก็รู้สึกแบบเบลว่าสถานที่เนี้ยมันแบบมันมาได้กันหมดไงมาจะมาคนเดียวก็ได้เดินสะดวกหรือจะมาเป็นคู่หรือจะมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
พอเราเห็นเขากระเตงลูกมาเราคิดภาพไหมว่าถ้าเบลล่าจะต้อง เออแล้วอุ้ม เห็นปะ
เลยเหรอคะ
เออ
เบลว่ามันเป็นการคิดข้ามขั้นตอนมากเกินไป
ไม่เบื่อเหรอ
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป อ่า เบลชอบเด็กอยู่แล้วอ่า อุ้มหลานไปก่อน เออใช่มันต้องเป็นขั้นเป็นตอนนิดนึง
แม่แม่ไม่ถามเหรอแม่ไม่ถามเหรอ
<laughs>
แม่แม่ถามไถ่ไหมเพราะทุกอย่างมันดูแบบ โฟหมด
แม่ถามแค่อยากไม่อยาก
อ่า
แต่ถามเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วอืม
ถ้าถามก่อนหน้านี้เราให้คำตอบแม่ไปว่า
คืออ่า คือเราก็ถามแม่กลับ <laughs> แม่ก็บอกว่าเออแม่ก็อยากมีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่า เออ
เบลไม่รีบค่ะเบลไม่เสียงสูงด้วย
อ๋อจะตอบเสียงนุ่มๆเออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างกับการล่าสุดที่บริจาค
อ๋อ
เออ
โอ้ค่ะก็คือเหมือนด้วยความที่เบลติดตามข่าวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเอาจริงๆเบลก็ไม่ได้เหมือนอยากจะให้ออกมาเป็นกระแสหรืออะไรแต่ว่าคือเบลมั่นใจว่าแบบถ้าเบลเออทำไปกับทางแม่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะชัวร์ว่าจะถึงมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ไว้วางใจกันมานานอยู่แล้วด้วยแต่ว่าก็จะมีแบบเหมือนบางประเด็นที่แบบว่าเออทำไมไม่ไปทำเองหรือลงพื้นที่หรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องขอชี้แจงว่าคือเราไม่ได้มีเวลานะตรงนั้นจริงๆแล้วก็เราไม่ได้มีเวลาไปในเรื่องของแบบการตรวจสอบหรืออะไรแล้วก็แบบ แม่ฝากหน่อยละกันนะเพราะว่าเห็นแบบคนของแม่ลงพื้นที่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยส่วนของของเราก็คือเราตามข่าวอยู่ที่นี่เราก็รู้สึกว่าณตอนเนี้ยเราพร้อมที่จะช่วยเหลือในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออยากช่วย support ค่ะ
อืมอย่างพอตัดสินใจเงินมันค่อนข้างจำนวนเยอะ อืม
เออก็ ก็เออช่วยภาคเหนือไปแล้วเนาะพอพอแบบภาคใต้มีปัญหาแบบปัญหาเดียวกันแล้วก็เห็นแบบเหมือนเออคนเดือดร้อนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้อยากจะแบบมองว่าให้ที่ไหนน้อยกว่าที่ไหนอะไรแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเออแบบเราก็ให้ไปด้วยความด้วยความบริสุทธิ์ใจและความสบายใจในจำนวนที่เราที่เราแบบโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
อืมการทำบุญปิดทองหลังพระมันรู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวเบลเพราะว่าอากฐินเราก็เห็นว่าถ้าใครอยากร่วมทำบุญแต่อันเนี้ยปิดทองหลังพระ
โอ้ก็เอออย่างที่บอกเบลเชื่อว่าไม่ใช่แค่เบลคนเดียวหรอกก็จะมีแบบเหมือนหลายๆคนที่ก็ทำในตรงนี้เหมือนกันแบบอยู่ปิดทองหลังพระมากกว่าเบลอีกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบลคิดว่าก็ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนละกันที่มีจิตใจที่เป็นกุศลแล้วก็อยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลังจากนี้จะมีแผนทำบุญปีหน้ายังไงอีกเพราะว่าเราก็ไปกฐินหลายที่แล้ว
คือมันต้อง year by year แม่ <laughs> ตอนนี้ก็คือเหมือนปีเนี้ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เยอะกว่าที่เราคิดไว้ด้วย
อ๋อ เสร็จสิ้นแล้ว
แต่ว่าถามว่าปีหน้ามีโปรเจกต์ไหมมี แต่ว่ายังไม่ได้วางแผนว่าจะเป็นช่วงไหนค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง feedback กับการที่คนเขามาร่วมทำบุญกับเราแล้วเขามากับเรายังไงบ้างที่แบบเออมาแบบเล็กน้อยหรือว่า
โอ้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณที่มาร่วมบุญกัน แล้วก็เหมือนเออช่วยกันทำโปรเจกต์ต่างๆให้ให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าจะเป็นจะเป็นแรงบุญที่จะสนับสนุนทุกๆคน แล้วก็ส่งเสริมทุกคนให้เจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ